แล้วก็ชอบเซลฟี่แล้วก็ต้องมองว่าเอ๊ะเราจะเอาตรงไหนดี ตอนนี้เอาทุกมุม ทุกมุม มีปัญหาว่าฟันมันเราเคี้ยวอาหารไม่ค่อยจะดีอ่ะ เพราะว่าฟันข้างในมัน มันไม่มีเอาอย่างนี้แล้วกัน จำได้ว่าด้านขวามือนะ เวลาเรายิ้มเนี่ยมันก็จะเหมือน มันจะแหว่งหน่อย ฟันหน้ามันก็ออกจะเหมือนมันเยินๆนะ เราก็ไม่ชอบละ มีการให้บริการที่ดี นะพอเขาก็เห็นเราอาจจะมีอายุแล้ว เขาก็จะ take care เรา ก็แต่โดยทั่วๆไปเขาคง take care ทุกคนน่ะเพราะว่า มีคนไข้เข้ามาก็เห็นแต่ละคนก็รู้สึก เขาก็รู้สึกเขาเขาคงจะพอใจอะนะคะคุณหมอก็เป็นคนที่ละเอียดมากอะ ไม่ยอมปล่อยอะไรออกไปง่ายๆบางทีเราซะอีกคนไข้ซะอีกเอออย่างนี้ก็ได้ละคุณหมอบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณหมอก็เป็นคนที่ว่ามีอารมณ์ดีอ่ะ กับคนไข้คนไข้มีปัญหาอะไรบอกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนค่ะเราก็รู้สึกมั่นใจว่าเราสามารถที่จะยิ้มได้ เพราะตัวเองเป็นคนชอบยิ้มอยู่แล้วอ่ะนะคะ แล้วก็เคี้ยวอาหารก็ได้สบายแล้วจะเคี้ยวซ้ายเคี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนเราอาจจะข้างหนึ่งที่เราถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แข็งเราก็กินได้นะ เราไม่ค่อยจะระวังแล้วล่ะแต่ก็อย่างว่านะเราก็คงไม่ได้กินแข็งอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ก่อนที่มากับลูกด้วยลูกก็ไม่คิดว่าจะมาทำด้วยนะ พอได้พูดได้คุยได้เห็นคุณหมอทำเขาตกลงเขาทำเลย แต่ก่อนเขาคิดจะไปทำอีกที่หนึ่งที่ เขาคิดของเขาไว้นะคะ และแต่แม่จะมาที่ตรงนี้เพราะว่าเห็น คนไข้ที่มาที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งตอนนั้น แล้วเขาก็ยิ้มแล้วก็เอ๊ะดีแล้วเขาก็ คุยอารมณ์ดีเขาก็บอกคุณหมออารมณ์ดีเออมาก็จริงอ่ะแล้วก็จริงว่าคุณหมอคุณหมอเป็นคนน่ารักมากไม่ได้คิดจะไปที่อื่นเลย โอ้มันมันรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากแต่ก่อนก็คิดแบบนี้นะคะว่าเออ ยังไม่ต้องทำไม่ต้องทำละมั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอไปไปมามาอุ้ยไม่ไหวอ่ะเพราะว่ายังไงฟันก็เราจะต้องเคี้ยวอาหาร อยู่ตลอดและยิ่งพอแก่ตัวเข้าเคี้ยวอะไรไม่ได้มันก็คงไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอมามาทำแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปเยอะและคิดว่ายิ่งมีอายุแล้วอย่าปล่อยให้ อย่าปล่อยให้ฟันไม่ได้เคี้ยวอะไรเลย นะมีอายุแล้วก็ควรจะต้อง ยิ่งต้องคำนึงใหญ่